วันนี้เรามาที่วัดหลวงพ่อพระใสค่ะ การแต่งกายก็แต่งกายให้สุภาพนะคะ ค่ะ ไม่ให้เกงขาสั้นเสื้อกล้ามหรือเปิดหลังเปิดอกประมาณนี้ หลังจากนั้นก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนเลยค่ะ หลังจากที่ จุดธูปเทียน บูชา คาถาหลวงพ่อพระใสตรงนี้แล้วดอกไม้ธูปเทียนก็วางตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปสักการะหลวงพ่อพระใสภายในพระอุโบสถนี้ไปค่ะ จะเข้าไปภายในพระอุโบสถ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ
สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่เมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนะคะ และเมื่อเรามาถึงหนองคายแล้วสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงหรือเราต้องทำเลยก็คือ ไปกราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อพระใสอยู่ที่วัดโพชัยหรือวัดหลวงพ่อพระใส อำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายค่ะ พระใสหรือหลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัยศิลปะล้านช้าง หล่อด้วยทองสีสุก มีพระรูปลักษณ์งดงามมาก ขนาดหน้าตักกว้าง2 คืบ 8 นิ้วค่ะ ส่วนสูง 4 คืบ 1 นิ้วค่ะ ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโพชัย พระอารามหลวง เป็นพระพุทธรูปที่ชาวจังหวัดหนองคายนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่เคารพสักการะอย่างยิ่ง โดยจะมีการอัญเชิญลงมาให้พุทธศาสนิกชน ร่วมสรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีค่ะ ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระธิดาสามพี่น้องของกษัตริย์ล้านช้าง ซึ่งบางท่านเชื่อว่าเป็นธิดาของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้น3 องค์ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วขนานนามพระพุทธรูปตามพระนามว่า พระสุข พระเสริม และพระใส มีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับ พระสุขนั้นเป็นพระประจำพี่ผู้ใหญ่ พระเสริมประจำคนกลาง ส่วนพระใสประจำคนสุดท้องค่ะ ตามประวัติการสร้างเล่าว่ามีพิธีการทางบ้านและทางวัดช่วยกันใหญ่โต มีคนสูบเตาหลอมทองอยู่ไม่ขาดระยะ เป็นเวลา7 วันแล้วทองก็ยังไม่ละลายค่ะ เมื่อถึงวันที่ 8 เวลาเพลเหลือหลวงตากับสามเณรน้อยรูปหนึ่งสูบเตาอยู่ ได้ปรากฏชีปะขาวตนหนึ่งมาขอช่วยทำ หลวงตากับเณรน้อยจึงไปฉันเพล ญาติโยมที่มาส่งเพลจะลงไปช่วย แต่มองไปเห็นชีปะขาวจำนวนมากช่วยกันสูบเตาอยู่ แต่เมื่อถามพระ พระมองลงไปก็เห็นชีปะขาวตนเดียว พอฉันเพลเสร็จคนทั้งหมดจึงลงมาดู ก็เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะเหตุได้เห็นทองทั้งหมดถูกเทลงในเบ้าทั้ง3เบ้าแล้ว และไม่เห็นชีปะขาวเลยค่ะ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้ว พระสุข พระเสริม และพระใส ได้ประดิษฐานไว้ณเมืองหลวงอาณาจักรล้านช้างมาช้านาน คราใดที่เกิดสงครามบ้านเมืองไม่สงบสุข ชาวเมืองก็จะนำพระพุทธรูปทั้งสามไปซ่อนไว้ที่ภูเขาควาย หากเหตุการณ์สงบแล้วจึงนำกลับมาไว้ดังเดิม ส่วนหลักฐานที่ว่าประดิษฐานอยู่ณเมืองเวียงจันทร์ตั้งแต่เมื่อใดนั้นยังไม่ปรากฏแน่ชัดค่ะ ทราบแต่เพียงว่าในสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นที่เมืองเวียงจันทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ทำลายเมืองเวียงจันทร์เสียสิ้น จึงให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพได้เป็นจอมทัพยกพลมาปราบ เมื่อเมืองเวียงจันทร์สงบแล้ว จึงได้อัญเชิญพระสุข พระเสริมและพระใสมาที่จังหวัดหนองคายค่ะ และมีคำบอกเล่าว่าคราที่อัญเชิญมานั้นไม่ได้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์โดยตรงค่ะ แต่อัญเชิญมาจากภูเขาควาย ซึ่งชาวเมืองนำไปซ่อนไว้ การอัญเชิญนั้นได้ประดิษฐานหลวงพ่อทั้งสามไว้บนแพไม้ไผ่ ล่องมาตามลำน้ำเงิม เมื่อล่องมาถึงเวินแท่น ได้เกิดอัศจรรย์ คือแท่นของพระสุขได้แหกแพจมลงในน้ำ โดยเหตุที่มีพายุแรงจัดพัดแพจนเอียง ชะเนาะที่ขันพระแท่นติดกับแพ ไม่สามารถที่จะทนน้ำหนักของพระแท่นไว้ได้ บริเวณนั้นจึงชื่อว่าเวินแท่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ครั้นล่องแพต่อมาจนถึงแม่น้ำโขงตรงปากงึมเฉียงกับบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ได้บังเกิดฝนฟ้าคะนอง พระสุขได้แหกแพจมลงในน้ำ ท้องฟ้าที่วิปริตต่างๆจึงหายไป บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวินสุขตั้งแต่นั้นมา ด้วยเหตุข้างต้น การอัญเชิญครั้งนี้จึงเหลือแต่พระเสริมและพระใสมาถึงหนองคาย สำหรับพระเสริมนั้นได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระใสได้อัญเชิญไปไว้ยังวัดหอกล่อง หรือวัดประดิษฐ์ธรรมคุณ และพระสุขได้สร้างองค์จำลองไว้ที่วัดศรีคุณเมืองณปัจจุบันค่ะ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็น หรือข้าหลวง อัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยลงไปยังกรุงเทพมหานคร ขุนวรธานีจะอัญเชิญพระใสไปพร้อมกับพระเสริมด้วย แต่เกิดปาฏิหาริย์ โดยพราหมณ์ผู้อัญเชิญนั้นไม่สามารถขับเกวียนนำพระใสไปได้ แม้จะใช้กำลังคนหรืออ้อนวอนอย่างไรก็ตาม จนในที่สุดเกวียนก็ได้หักลง เมื่อหาเกวียนใหม่มาแทนก็ไม่สามารถเคลื่อนไปได้อีก จึงปรึกษาตกลงกันว่าให้อัญเชิญพระใสมาไว้ที่วัดโพชัยแทนพระเสริม ซึ่งอัญเชิญไปกรุงเทพ เมื่ออธิษฐานดังกล่าว พอเข้ามาหามเพียงไม่กี่คนก็อัญเชิญพระใสกลับมาได้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงลงความเห็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปทั้ง3องค์นี้ว่า เป็นพระพุทธรูปล้านช้างที่งดงามยิ่งกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นๆ และทรงสันนิษฐานเรื่องการสร้างเป็น2ประการคือ 1. อาจจะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากเมืองหนึ่งเมืองใดทางตะวันออกของอาณาจักรล้านช้าง และต่อมาตกอยู่ในเขตล้านช้าง หรืออาจสร้างขึ้นในเขตล้านช้างโดยฝีมือช่างลาวพุงขาวค่ะ ความอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระใสนับแต่ในอดีตครั้งนั้นจึงได้สมญาว่าหลวงพ่อเกวียนหักจนถึงวันนี้ ยังมีผู้คนแวะเวียนเข้ามากราบไหว้สักการะทุกวันไม่ขาดสายค่ะ มีความมุ่งหมายตั้งใจสมหวัง อาชีพการงาน การเรียน แคล้วคลาด ปลอดภัย ร่ำรวยเงินทอง โรคภัยไม่รุกล้ำกล้ำกลาย ให้โชคดีมีชัย มีความสุขสมปรารถนาได้ทุกประการ เป็นอีกหนึ่งศรัทธาความเชื่อสำหรับผู้ที่มาขอพรกราบไหว้สักการะ พระธาตุอรหันต์วัดโพธิ์ชัยค่ะ